ถ้าคุณอยากผอมนะครับนี่คือ สาม สิ่งที่คุณไม่ควรทำตอนเย็น เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยผอมช้านะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสามอย่างเลยนะที่ใครที่กำลังอยากผอมอย่าทำเด็ดขาดในช่วงเย็นนะครับนะมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งนะครับก็คือพยายามเลี่ยงพวกที่เป็นคาเฟอีนตอนเย็นโดยเฉพาะคนที่ชอบกินกาแฟนะครับหรือเป็นกินชาพวกนี้เนาะแม้จะเป็นกาแฟดำหรือแม้จะเป็นพวกชาเขียวไม่มีน้ำตาลก็ตามเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยนอนหลับได้ไม่ดีการที่คุณนอนหลับไม่ได้ดีจะมีผลกับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อ growth hormone นะครับจำชื่อฮอร์โมนไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ให้รู้ว่ามันรบกวนการนอนของคุณแล้วการซ่อมแซมกล้ามเนื้อการซ่อมเตาเผาพลังงานของคุณมันจะลดลงกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เอาคาเฟอีนไปกินช่วงเช้านะครับข้อที่สองนะครับสิ่งที่จะขัดขวางการสร้างกล้ามเนื้อของคุณหรือการลดไขมันของคุณอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่มื้อเย็นคุณกินอาหารที่มีน้ำตาลและแป้งเยอะจำไว้เลยนะครับถ้าใครอยากลดน้ำหนักเนี่ยมื้อแรกของวันเนี่ยมีแป้งได้แต่มื้อเย็นถ้าเป็นไปได้ไม่ควรมีแป้งเยอะแล้วเพราะคาร์โบไฮเดรตเยอะๆหรือพวกแป้งข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้ต่างๆเนี่ยถ้ามีในปริมาณที่เยอะจะไปทำให้ขัดขวางฮอร์โมนตัวที่เป็น growth hormone อีกเหมือนกันนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักได้ช้าสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ค่อยไวนะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สามนะครับก็คืออะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหลายๆคนนะพวกที่เป็นวิตามินอาหารเสริมที่เป็นผงชงเนี่ยพวกนี้เนี่ยบางคนชอบเอาไปทานก่อนนอนนะครับข้อเสียเลยก็คือพวกที่เป็นผงชงแล้วละลายน้ำส่วนใหญ่มักจะมีสารให้ความหวานที่หลายๆ ครั้งแล้วนะครับนะมีสารเพิ่มปริมาณที่ทำให้กินแล้วหลุดจากการทำ ไอ เอฟ แทนที่บางทีคุณตั้งใจทำ ไอ เอฟ แล้วพยายามจะหยุดกินตอนหกโมงเย็นแต่ดันไปกินพวกอาหารเสริมละลายน้ำอย่างเงี้ยตอนสี่ทุ่มก็กลายเป็นว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้หยุดกินเลยนะครับสี่ทุ่มก็ยังกินอยู่ทำให้คุณเนี่ยขาดทุนการทำ ไอ เอฟ ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ผอมนะครับส่วนใครที่อยากได้สูตรการลดน้ำหนักเพิ่มเติมนะครับให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งจะให้ทีมงานส่งให้นะครับ